เป็นศาสนาแห่งเหตุผล สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ได้เกิดขึ้นจากกรรมเก่าไม่ได้เกิดขึ้นจากพระเจ้าบันดาลแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีที่มาที่ไปทั้งหมด เราอยากให้ ชีวิตเราดีเราก็ต้องทำเหตุดี เราอยากได้รับประทานผลไม้ที่ดีก็ต้องหาเมล็ดพันธุ์ผลไม้ที่ดีนั้นมาปลูก เพราะฉะนั้น ความเชื่อในพระพุทธศาสนาสอดคล้องกับความจริงตามธรรมชาติที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะมีที่มาที่ไปผลมีเพราะเหตุมีเราจึงไม่ควรไปอ้อนวอนคนที่ไปอ้อนวอนหรือไปเชื่อในเรื่องดวงดาวไปเชื่อในเรื่องโชคชะตาราศีเรียกว่ามีความเชื่อที่ไม่สอดคล้องกับหลักความจริงตามธรรมชาติถึงแม้คุณจะเชื่ออย่างนั้นแม้คุณจะอ้อนวอนอย่างนั้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่เคยเป็นไปตามการอ้อนวอนของเรา ไม่เคยเป็นไปตามที่ดวงดาวลิขิต พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าเวลาเราโยนหินลงน้ำอธิษฐานให้มันลอยขึ้นหินก็ไม่ลอย เวลาเราก่อไฟ อธิษฐานให้เปลวไฟนั้น ลอยหายลงไปในพื้นดิน มันก็ไม่ลอยมันก็มีแต่ว่าจะลุกโพลงขึ้นไปแล้วก็ควันก็ลอยหายไปบนฟ้าเห็นไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎธรรมชาติไม่ได้เป็นไปตามคำอ้อนวอนคำอธิษฐานร้องขอของเรา คนที่คิดอยากจะให้ชีวิตเป็นไปตามที่ตัวเองอ้อนวอนเป็นไปตามที่อธิษฐานเป็นไปตามที่ร้องขอ พุทธศาสนาจึงมองว่าเป็นคนที่งมงายเพราะใช้ชีวิตไม่สอดคล้องกับกฎธรรมชาติ ในฐานะที่เป็นชาวพุทธแทนที่เราจะเชื่อเรื่องฤกษ์ยามเรื่องโชคชะตาราศีพุทธศาสนาเสนอให้เชื่อเรื่องกรรมคือการกระทำของเราถ้าเราทำกรรมดี ผลก็ดีถ้าเราทำกรรมชั่วผลก็ชั่วนี่เป็นหลักความจริงสากลที่แม้จะไม่เชื่อแต่ความจริงมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนเราเอาไข่ไปทุบหิน เราไม่เชื่อก็ได้ว่าไข่มันจะแตกแต่ลองทุบดูสิไข่ก็แตกใช่ไหม หรือเอาหินไปทุบไข่ เราไม่ต้องเชื่อก็ได้ว่าไข่มันจะแตก ไข่ก็แตกอยู่ดีไม่ว่าไข่ไปทุบหินหินไปทุบไข่มันแตกใช่ไหมเกี่ยวกับความเชื่อของเราไหมไม่ต้องเกี่ยวเลยเพราะความจริงมันเป็นความจริงของมันอยู่อย่างนั้นวันยังค่ำ เพราะฉะนั้นคนที่ไปอ้อนวอนไปเชื่อในเรื่องโชคชะตาราศีก็ถือว่าเชื่อผิดหลักความจริงตามธรรมชาติ ใครเชื่ออย่างนั้นขอให้หันกลับมาหาพระพุทธศาสนาเชื่อมั่นในสติปัญญาของตัวเองเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองแล้วชีวิตของเราจะสอดคล้องกับธรรมชาติถ้าทำเหตุดีผลก็ดีกฎง่ายๆแค่นี้ถ้าเราทำตามทุกอย่างดีขึ้นเอง